ก็ได้ก็ได้ เดี๋ยวถ่ายไปให้รถทางผ่านออกด้วยก็ได้ ออก
ก็เดี๋ยวเราจะมากิน โค้กกันนะคะ
ได้อย่างเยอะเลย ได้มันเยอะ
แล้วก็อันนี้จะเป็นปลาหมึกนะคะ แซ่บมากค่ะทุกคน
แกะให้หน่อยแม่ แกะให้หน่อย ได้ได้
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้โอบาก็จะพาทุกคนไปเที่ยวด้วยกันนะ ไปดูกันเลย ก็สำหรับที่แรกนะคะ เราก็มาบ้านดำกันนะคะ เป็นสถานที่ที่ถวัลย์ดัชนีนะคะ ได้สร้างสรรค์แล้วก็เก็บผลงานเอาไว้ค่ะ นี่เลย เดี๋ยวเราก็จะไปดูข้างในกัน นี่ แน่นอนนะคะว่าเราก็ต้องมีการฆ่าเชื้อกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดินเรียงกันแล้วก็เข้าไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ สถานที่ข้างในนะคะก็จะประมาณนี้แบบโอ้โหสวยมาก แล้วก็จะมีภาพวาดแบบนี้นะคะ มันไม่ได้เขียนชื่อเอาไว้อะทุกคนแต่ก็สวยนะคะ นี่ แล้วก็อีกอันหนึ่ง นี่ทุกคนแล้วก็ปอชอบรูปนี้มากเลยค่ะ มันดูเท่แล้วก็สวยมากๆเลย เยี่ยมเยี่ยม แล้วก็รูปนี้ก็สวยนะคะ มีถวัลย์ดัชนีอยู่ข้างในด้วย เขาว่ากันว่ารูปนี้นะคะ ยังคงเป็นปริศนาทางธรรมอยู่นะคะ ซึ่งดูไปดูมาแล้วก็ไขไม่ได้อะแหละ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ที่จริงเราก็อยากเข้าไปดูนะ แต่ว่ามันปิดเข้าไม่ได้ค่ะทุกคน แล้วเราก็จะเดินกันต่อไปนะคะ เพราะว่ามีสถานที่ให้ดูเยอะมากๆเลย แล้วก็ตรงนี้นะคะ จะเป็นทางยาวน่าสนใจมาก เราจะเดินเข้าไปดูใกล้ๆกันนะคะ แล้วก็น่าจะเปิดไม่ได้นะคะ เข้าไปดูข้างในไม่ได้ อยากรู้เหมือนกันว่าข้างในมีอะไรอยู่ และนี่นะคะก็เป็นกิจกรรมที่ทุกคนทำกันแน่นอนค่ะทุกคน นี่แล้วก็ให้พ่อเก๊กไป1 step แม่อีก1 step ค่ะทุกคนบอกเลยว่าปังมาก ตอนนี้นะคะเราก็เที่ยวชมกันเสร็จแล้วนี่ก็จะเป็นบรรยากาศ แล้วก็ซื้อไอติมกลับบ้าน1แท่งค่ะ แล้วก็สถานที่ต่อมานะคะ เราก็จะไปเที่ยวไร่ชาชุยฟงกันนั่นเอง ทางขึ้นก็ค่อนข้างที่จะชันเลยค่ะทุกคนนี่ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราตัดภาพไปตอนที่ถึงแล้วนะคะ นี่เลย เข้ามาข้างในแล้วนะคะ ก็จะพอรู้ว่าคนเยอะนะ นี่เลยก็จะมีชื่อปักไว้อยู่ตรงนั้นนะคะ ไร่ชาฉุยฟง นี่แล้วก็คนเยอะจริงๆแหละ นี่เลยค่ะทุกคนก็จะพอรู้นะว่าเยอะแค่ไหน นี่เราก็มานั่งเล่นกับน้องนะคะทุกคน ก็บรรยากาศดีมากนี่เห็นไหมเดี๋ยวเราจะพาทัวร์ไร่ชากันนี่เลย แล้วก็สถานที่ที่3นะคะ เราก็มากันที่ยาโยฟาร์มนั่นเองค่ะทุกคนทางไปก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ระหว่างทางก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะเห็นตั้งแต่ตอนแรกเลย นี่ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปเล่นชิงช้ากันด้วย แต่ก่อนไปเล่นนะคะ เราก็จะได้เห็นบรรยากาศของร้านแบบนี้นะคะ นี่ก็น่าไปนั่งนะคะ แล้วก็ข้างในมีที่ถ่ายรูปเยอะมาก แล้วก็เราก็มานั่งเล่นชิงช้ากันนะคะ ก็บอกเลยว่าวิวดีมากๆ แล้วก็ถ่ายรูปได้แน่นอน ข้างในร้านนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็คือสวยมาก แล้วก็นั่งตรงนี้แหละนะคะ จะได้เห็นวิวดีๆ นี่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะสั่งเป็นสตรอเบอรี่โซดานะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นเค้กช็อกโกแลตนั่นเอง นี่เดี๋ยวเรามาตักเค้กช็อกโกแลตกินกันนะคะ นี่น้องเราก็คือแบบนั่งชิลมาก เพลินมากจ้า แล้วน้องก็พยายามจะนั่งนะคะ แต่ว่ามันกลัวนะคะ ไม่กล้านั่งนะคะ แล้วก็นั่นแหละไม่นั่งดีกว่านะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็ไม่กล้านั่งเหมือนกัน แล้วก็เมื่อกี้พ่อเราก็ไปช่วยนะคะ ก็เลยนั่งได้แล้ว นั่นแหละ ถ่ายเลย กลัวอยู่นะ แต่เอากล้องสู้ <laughs> ก็นี่นะคะ เราก็จะเดินทางกลับแล้วแหละ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาจนถึงตอนนี้ด้วยนะคะ ก็ไปละ บ๊ายบาย